ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้าน เค เอส แทรกเตอร์ นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้นำ เอฟ ซี มารีวิวอัปเดตรถ นะครับบริเวณโซนข้างร้านครับผมห่างหายไปหลายวันนะครับต้องขออภัยเนื่องด้วยติดภารกิจ หลายอย่างครับ หลักๆก็จะเป็นงานเกี่ยวข้าวนะช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยแต่แต่ว่าก็จะหมดแล้วครับเก็บงานอีกนิดหน่อย นะเพราะว่า งานเกี่ยวข้าวนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าปล่อยวางยากครับผมนะรายละเอียดจุกจิกเยอะนะ อ่าก็เลยจำเป็นต้องออกไปคุมงานเองนะงานเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวรับจ้างนะครับ <laughs> เกี่ยวข้าวรับจ้างใช้รถเกี่ยวข้าวใหญ่ปานเจริญการช่างนะครับมีอยู่คันหนึ่งตอนนี้นะก็เอาออก บริการพี่น้องชาวนาเขตอำเภอหนองกี่นะ ที่โซนบริเวณร้านเรานี่แหละครับผมนะรอบๆแถวนี้ที่ออกเกี่ยวให้ ก็เลยห่างหายไม่ได้อัปเดตไปหลายวันเลยน่าจะเว้นไปห้าวันได้แล้วมั้งเท่าที่ดูในคลิปนะแต่ว่าก็เป็น อัปเดตคลิป short ให้เรื่อยๆอยู่นะครับแต่คลิปยาวๆเป็นคลิป พาชมนี่ไม่ได้ถ่ายเลยครับเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยติดภารกิจส่งน้ำมันรถเกี่ยวอ่ะมาคลิปนี้พาชมเลยแล้วกัน นะก็ พามาอัปเดตไล่เรียงกันดูว่ามีรถคันไหนบ้างนะที่เหลือ นะมีทุกค่ายทุกยี่ห้อครับที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคูโบต้าตามที่แจ้งเดี๋ยวพามาชมเริ่มต้นที่คันแรกตัวนี้เลยนะ แอล สามสิบสอง นะครับ สามสองหนึ่งแปด นะตัวนี้รถปีหกสองเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมนะครับสภาพสวยเดิมๆเพิ่มเติมก็คือเก็บสีใบมีดกับสีล้อกระทะให้แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับอ่า ตัวนี้จากเดิมเปิดไว้ สามแสน กว่านะ จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลืออยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนะสวยๆแบบนี้เลยได้ยางใหม่สี่เส้นด้วยใช้งานยาวๆ เครื่องเดิมคลัตช์เดิม นะครับท้ายเดิมไม่เคยแกะอะไรนะเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี เล่มทะเบียนปีหกสองอุปกรณ์หน้าหลังส่งฟรีถึงบ้านสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับผมกับสภาพนี้ถือว่าคุ้มครับได้ยางใหม่ด้วยสี่เส้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่านไปคันที่หนึ่งนะครับผม นะ จัดโปรโมชั่นลดให้ เอฟ ซี ไป ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ก็รถสภาพสวยเดิมเหมือนกัน รถปีหกสี่ หกสี่เครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมสีเดิมครับดูครับ ก็เก็บแค่ปากใบมีดกับคานล่างแค่นี้นะครับเก็บสีให้ดูดูความสวยงามเพิ่มเติมแล้วก็ได้ยางคู่หน้าใหม่นอกนั้นสีเดิมทั้งคัน นะครับนอกนั้นสีเดิมทั้งคัน คันนี้เล่มปีหกสี่เปิดราคาไว้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะจริงๆก็มีราคาสี่ห้าเก้า สี่หกเก้านะของ เอส พี ตัวนี้แต่ก็ เอฟ ซี มาจากลพบุรีเอาไปแพ็คคู่เลยครับคันสี่ห้าเก้ากับสี่หกเก้าแต่คันนี้จะขยับขึ้นมานิดนึงว่ามันจะสดกว่าสองคันที่ผ่านมานะราคาอยู่สี่แปดเก้า นะครับแต่ว่า สภาพรถก็ตามตามสภาพครับราคา พวกสี่ห้าพวกนั้นก็อยู่ที่ สองแสน หน่อยๆครับ สี่ห้า ดี ไอ นะ สี่ห้า ดี ไอ ก็เริ่มต้นที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนี่คันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จะเป็นคันโค้งส่วนพวกที่เป็นคันล่างก็จะอยู่ประมาณ สองแสนสี่ สองแสนห้า สี่ห้า เรามีเกือบสิบคันนะ ดี ไอ นะครับก็ลองแวะมาดู อ่าแนะนำอิสกิสักหน่อยตัวนี้เป็น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ รถสวยเดิมเลยนะครับนี่เล่มปีอะไรเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ายชื่อปลิวมองไม่เห็นปีปีห้าแปด รถปีห้าแปดแต่สภาพสวยครับดูครับพวกบูทต่างๆเดิมๆเลยนะครับนี่ นะไม่สึกไม่อะไรสีเดิมสวยยางหน้าพอใช้ได้ครับดอกยังเหลือยางหลังดอกเต็มเลยห้าสี่ศูนย์คันนี้สภาพสวย นะอุปกรณ์หน้าหลัง ดูสีใบมีดยังถลอกไม่หมดเลย แต่รถใช้งานน้อยนี่สภาพแบบนี้เพราะใบมีดดู สีเดิมยังสดอยู่นะสีถลอกไม่หมด สีเฟอร์นิเจอร์สวยครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน นะตัวนี้อยู่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองหกเก้านะครับรถสวยๆเดิมๆนะเก็บงานก็มีครับเก็บงานสวยอยู่ด้านหลังก็มีสองห้าเก้ากับสองหกเก้าเช่นกันอิสกิห้าสี่เรามีทั้งหมดสามคัน นะ อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมส่งฟรี สี่ห้า ดี ไอ ก็ตามแจ้งครับอยู่ สองแสน กลางๆ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้คันใบมีดคันโค้งนะครับนะยกได้สูงมากครับรุ่นนี้นี่นี่ผมไปดูที่ศูนย์มาของใหม่ก็โอ้ยกได้สูง อ่ายางใหม่สี่เส้นนะสี่แสน อ่าสามหมื่นเก้าพันบาทเดิมเปิดไว้สี่ห้าเก้าลดไปสองหมื่นเหลือสี่สามเก้านะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ หกสองสี่ศูนย์ เอฟ ซี ท่านในที่กำลังหาอยู่เรามีสองคันนะครับมีปีหกห้ากับปีหกหกคันนี้ปีหกห้าครับปีหกหกจะจอดอยู่ด้านหลังตรงนู้นรถสวยเดิม นะครับอุปกรณ์หน้าหลังตัวนี้เก็บสีใบมีดให้สีล้อสีอะไรเฟอร์นิเจอร์เดิมนะครับรถสวยๆตัวนี้ อ่าคันคันปีหกหก สองร้อยกว่าชั่วโมงคันนี้น่าจะอยู่กี่ร้อย คันนี้หกร้อยกว่านะหกร้อยกว่าชั่วโมงสภาพนี้เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวเดี๋ยวให้สักวัน นะครับสวยๆตามนี้เลย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทยางหน้าได้ได้ใหม่ด้วยนะเราเปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่ายางเดิมอดอก ขอบมีตำหนินิดนึงเลยเปลี่ยนให้ใหม่ไปเลยนะครับ ถัดมาเป็น เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ แปดห้าสี่ศูนย์ คันนี้ก็เช็คสภาพสวยยางใหม่สี่เส้น เดิมเปิดไว้เจ็ดแสนห้าลดไปสามหมื่นเหลือเจ็ดแสนสอง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเอาลดไปอีกสองหมื่นไป ลดไปอีกสองหมื่นครับเจ็ดแสนเก้าพันบาทเอาไปอุปกรณ์หน้าหลังยางใหม่สี่เส้น สรุปลดไปห้าหมื่นแล้วคันนี้ลดไปห้าหมื่น นะ อ่าช่วงนี้รถใหญ่ก็กำลังขายดีนะเทขายให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าเอาไปใช้งานตัวนี้ก็แปดห้าครับแปดห้าเหมือนกัน แต่คันนี้เป็นของเดิมทุกอย่างยางเดิมสีเดิมอันนี้เก็บงานยางใหม่ อันนี้อ่าเดิมก็เปิดไว้เจ็ดห้าเก้านะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปพร้อมกันเลยไป เจ็ดแสนเก้าพัน บาทลดไปคันละห้าหมื่นเลย ลดไปคันละห้าหมื่นครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์นะครับเล่มพร้อมทั้งคู่เลยนะครับเล่มพร้อม นะเล่มทะเบียนพร้อมอันนี้รถเก็บงานยางใหม่อันนี้รถเดิมๆเครื่องคลัตช์ท้ายเดิมไม่เคยแกะยางเดิมอุปกรณ์หน้าหลัง เจ็ดแสนเก้าพัน บาทครับจาก เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลดไปคันละห้าหมื่น จัดไป เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ หกศูนย์สี่ศูนย์คันนี้ปีอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูปีแป๊บหนึ่งครับ ไม่ได้รีวิวนานก็เริ่มจำไม่ค่อยได้ อันนี้ปี ห้าเก้า ปีห้าเก้ารถเดิมๆเหมือนกันคันนี้นะเครื่องเดิมปั๊มเติมเดิม อ่าเดี๋ยวไปดูท่อนคลัตช์ตัดหรือยังเอ่ยฝั่งนู้นฝั่งนี้เปื้อนดินนิดนึง เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ปีห้าเก้านะครับคลัตช์ยังไม่ตัดเลยครับดูครับอ่าคลัตช์เดิมรถเดิมครับตัวนี้ อ่าน่าจะเปิดไว้สี่ห้าเก้าคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เช็คให้รอบคันอุปกรณ์หน้าหลังส่งฟรีสามร้อยกิโล มาดู มีห้าห้ากับห้าเจ็ดนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันห้าห้าก่อนเดี๋ยวขึ้นไปห้าเจ็ดด้านใน ห้าห้าศูนย์หนึ่งแล้วมีสองคัน นะห้าห้าศูนย์หนึ่งปีหกศูนย์หกหนึ่งอันนี้ยางหน้าใหม่เก็บสีใบมีดให้นะรถเดิมๆ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทอีกคันหนึ่งก็เดิมทั้งคันเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกัน เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ อีกคันหกศูนย์สี่ศูนย์คันนี้ปีหกสิบนะรถปีหกสิบเล่มพร้อมครับ เล่มปีหกสิบรถเครื่องคลัตช์ท้ายเดิม อุปกรณ์หน้าหลังราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที ที สามจุดห้า สามจุดห้าศูนย์ ตัวนี้ปีหกสองเก็บงานสวย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ ที ที สี่ห้า นะครับสี่ห้าตัวนั้นก็เหลืออยู่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์หน้าหลัง นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปชม ตัวนี้อีกเลย อ่าเดี๋ยวมีรถเข้าใหม่ตรงนี้ครับฟอร์ดฟอร์ดเดี๋ยวนำเสนอฟอร์ดสักนิดนึงฟอร์ดตัวนี้เป็น ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด รถสวยนะครับเนี่ย ยางหลังใหม่เลยมั้งเนี่ยดูแล้ว รถเดิมๆยางหลังใหม่เลยครับโอ้โห แม่ ยางหลังนี่ใหม่จิ๊บเลย เครื่องเกียร์ดีแห้งดีครับ ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด อ่า นะอุปกรณ์หน้าหลัง ผานหลังก็สวยครับนะผานหลังสวย ตัวนี้ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน รถสวยๆตามนี้เลยยางหลังใหม่ด้วย นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อม นะครับจอห์นเดียยังอยู่นะครับสองคันจอห์นเดียนะ สามแสนกว่าบาทนะครับสนใจก็แวะมาเยี่ยมชม อ่า เอ็ม หก พวกนี้ก็อันนี้ก็ ประมาณ สี่แสน กลางๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชูชม ห้าเจ็ด แล้วกันนะก่อนจะจบคลิป เอาถ่ายแบบ เน้นเฉพาะคันไปก่อนนะคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายหลายวัน และ เอ็ม เจ็ด ก็ยังอยู่นะ เอ็ม เจ็ด ตัวนี้ นะครับเช็คสภาพสวยยางใหม่สี่เส้นเลยตัวนี้ นะสวยๆตามนี้อุปกรณ์หน้าหลังครับ เล่มทะเบียนปีห้าสี่คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม อ่า ยันมาก็ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ยางหน้าใหม่เช็คสภาพสวย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ปิดท้ายอ้าวอันนี้มันห้าห้าไม่ใช่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนั่นจอดด้านหลังโทษที อ่าห้าห้าอีกคันที่ว่านะครับอ่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถเดิมๆ ตัวนี้ก็เล่มพร้อมครับดูพวกเครื่องคลัตช์ไม่เคยแกะอะไรครับมาร์กอยู่ครบนี่ อ่าก็ถือว่าสวยเดิมเดี๋ยวไปล้างเพิ่มเติมให้อ่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ส่วน เอ็ม ยู ห้าเจ็ด น่าจะจอดด้านหลังเอาไว้คลิปหน้านะเดี๋ยวนำเสนอครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนอาจจะไม่ครบทุกคันนะครับเพราะว่า รถที่นี่มีเป็นร้อยคันนะครับคลิปหนึ่งได้สัก สามสิบสี่สิบ คันก็โอเคแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เบอร์ตามป้ายเลยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ